ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้น้องแม็กนะครับ น้องแม็กเรียนปอะไรลูก
ปสองครับ
ปสองน้องแม็กเขาอยากเล่นกระเป๋าไฟเพราะนั้นแต่ต้องอยู่ในความ control ของอาจารย์นะครับก่อนอื่นเปิดตรงนี้ก่อนเข้าใจไหมแม็ก
ครับ
เสร็จแล้วเอียงตรงนี้มาอ่าแม็กเอานิ้วชี้มา กดตัวนี้อ่าแม็กกดสวิตช์แล้วลูด ลูดลงมา ลูดแรงๆลูดแรงๆสิ แรงๆไม่ออกลูดอย่างนี้ ปั๊บปั๊บ ว้าวเป็นไงแม็กร้อนไหม เอาอีกว่าเอา เอาอีกเหรอแล้วมึงรูดไม่ติดอ่ะเอาอีกทีนึงเอามา กดไอ้ตรงนั้นนะให้มันติดนะเอายัง เอาเริ่มกด เอากด ว้าวแม็กอุ้ยพองเลยมึงเป็นไงร้อนไหมลูก
ไม่ร้อนเท่าไหร่
ไม่ร้อนเท่าไหร่โอเคแม็กสวัสดีผู้ชมก่อนแล้ว
ครับ
หายอยากเลย